อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 179 เทพารักษ์คืนชีพ กระดูกชิ้นนั้นไม่ธรรมดาหากไร้วาสนาอยู่ที่นี่จนชั่วชีวิตก็หาไม่เจอ มันปรากฏครั้งสุดท้ายเมื่อ 200 ปีก่อนแน่ ชายชราตรงประตูกล่าว หรือมันจะมียานวิเศษสามารถหลบซ่อนได้ เจ้าตัวเล็กอึ้งงัน ตั้งแต่บรรพกาลกระทั่งตอนนี้ หอเก็บคัมภีร์เกิดเรื่องราวเหนือธรรมชาติมากมาย เคล็ดวิชาล้ำค่าประจำสำนักหายไปอย่างไร้ร่องรอย กลายเป็นเรื่องลึกลับและกระดูกสีทองชิ้นนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายชราถอนหายใจรู้สึกอะไรกับยานวิเศษที่สูญหายไป เจ้าตัวเล็กตกตะลึงที่นี่ก็มีเรื่องลี้ลับหรือ กระดูกเหล่านั้นหนีหายไปได้ด้วยตนเองงั้นหรือยายจึงเกิดเรื่องเช่นนี้ได้เล่า กระดูกเหล่านี้ดำรงอยู่มาเนิ่นนาน ผ่านกาลเวลาอันยาวนานเป็นไปได้ว่าอาจเกิดเรื่องราวพิเศษบางอย่าง ชายชรากล่าว กระดูกมียานวิเศษแปลงร่างเป็นอาวุธล้ำค่าด้วยตนเอง จากนั้นก็วิ่งหนีไปหรือ เจ้าตัวเล็กเบิกตากว้างด้วยรู้สึกว่าหอเก็บคัมภีร์แห่งนี้พิเศษอย่างแท้จริง จากนั้นเขาก็เอ่ยถามว่ากระดูกสีทองนั่นเป็นมาอย่างไรกันแน่ มีสิ่งใดที่แตกต่าง ชายชราส่ายหน้าเขาเองก็ไม่รู้ว่ากระดูกชิ้นนั้นเป็นมาอย่างไร เคยปรากฏตัวเพียง3 หนมีคนอย่างรู้อักขระด้านบนนั้น บุกเบิกวิชาริ้วคลื่นหยกทอง นี่ทำให้แววตาของเจ้าตัวเล็กแววเวโรจน์มากยิ่งขึ้น ด้วยรู้สึกว่ากระดูกชิ้นนี้ไม่ธรรมดา หากสามารถศึกษาอย่างรู้ทั้งหมดได้ ไม่แน่ว่าอาจสถานโลกาเป็นอย่างมาก ต่อมาเขาสงบลงสิ่งของเยี่ยงนั้น พบเจอได้ยากเสียจริง ได้เพียงแค่พบเจอแต่ครอบครองไม่ได้ และความอยากได้อยากมีและความคาดหวังเช่นนี้ ยังไม่สู้ศึกษาตำรากระดูกในมือ นี่เป็นกระดูกสีทองอ่อน2 ชิ้น แต่กระแหงเสียแล้วตัวอักษรด้านบนกระจายตัวอย่างแน่นขนาด เจ้าตัวเล็กตั้งใจอ่านกระดูกชิ้นหนึ่งในนั้นอย่างรู้วิชาริ้วคลื่นหยกทอง เมื่อศึกษาชิ้นที่หนึ่งจนเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้เขากำลังศึกษาแผ่นที่สอง น้ำมาคลองเกิดบวกกับเขาครอบครองเคล็ดวิชาล้ำค่าของพญานกเวหา มรกตในมือเป็นทุนเดิม การก้าวหน้าจึงราบรื่นเป็นอย่างมาก เสียงวิ้งดังขึ้นผิวหนังของเจ้าตัวเล็ก ปรากฏกระสวนสีทองขึ้นชั้นหนึ่ง ไหลเวียนเชื่องช้า เสมือนขนวิเศษสีทองกำลังกระพริบประหนึ่งพญาครุฑตัวหนึ่งฟื้นคืนชีพ อีกทั้งในระหว่างนี้เกิดแสงสว่างทะลุออกมาจากกายเป็นระลอก ผนึกกำลังบนผิวหนังของเขา ราวกับจะปีกสีทองคู่หนึ่งงอกออกมา เจ้าตัวเล็กเบิกตากว้างทันใด เคล็ดวิชาล้ำค่าเช่นนี้แข็งแกร่งเหลือเกิน สำหรับเขาแล้วมันมีมูลค่าอย่างใหญ่หลวง เมื่อแผ่นที่สองปรากฏขึ้นไม่เพียงแต่ทำให้วิชาป้องกันตัวแข็งแกร่งและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น แต่ยังมีปีกหนึ่งคู่งอกออกมาอีกด้วย นี่เป็นเคล็ดวิชาล้ำค่าอันยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง เขาหัวเราะปลื้มปิติและเบิกบานใจอย่างยิ่ง บางทีอาจจะอาศัยมันเหาะเหินกลางเวหาแล้วทำศึกกับผู้คนเพิ่มความเร็วของตน นี่เป็นเพียงหน้าที่สองเท่านั้น หากได้ศึกษาหน้าสุดท้ายด้วยคาดว่าคงจะแข็งแกร่งยิ่งกว่ากระมัง ถึงว่าเมื่อสามรวมเป็นหนึ่งจึงกลายเป็นยานวิเศษที่แข็งแกร่งอย่างหนึ่ง อีกทั้งไม่ใช่คำลวง ครึ่งเดือนต่อมาเจ้าตัวเล็กตั้งใจอ่านอย่างจริงจัง อย่างรู้หน้าที่สองจนลึกซึ้งถึงขั้นสูงสุด ตอนนี้เมื่อสำแดงกระสวนบนผิวหนังก็เบียดเสียดยัดเยียด อยากจะทลายได้ ยิ่งไปกว่านั้นปีกทองอ่อนคู่หนึ่งสามารถงอกออกมาได้จริง เจ้าตัวเล็กสามารถอาศัยมันบินถลา ความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมาโข กระทั่งตอนนี้เขาคาดหวังกับหน้าสุดท้ายมากยิ่งขึ้น เริ่มก้มหน้าก้มตาอย่างรู้และบำเพ็ญตน ปรากฏว่าอีก10 กว่าวันผ่านไปปีกวิเศษสีทองเด่นชัดมากขึ้น ไม่อ่อนเช่นนั้นอีกต่อไป น่าเสียดายถึงอย่างไรก็บินไม่ได้ ถึงอย่างไรแล้ว อัครสีทองเหล่านั้นอ่อนแอเล็กน้อย บินถลาได้เพียงชั่วคราว แต่ความเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้น เฮ้อใดๆในโลกล้วนไม่สมบูรณ์แบบ เจ้าตัวเล็กถอนหายใจ สรุปแล้ววิชาริ้วคลื่นหยกทองถือว่าสำเร็จแล้ว ผิวหนังปรากฏกระสวนหนึ่งชั้น แต่ละอันล้วนหมุนเวียนทำลายการโจมตีจากภายนอกยิ่งใหญ่เหลือเกิน เจ้าตัวเล็กคิดว่ากระดูกสีทองที่สูญหายน่ากลัวยิ่งกว่าเสียอีก หากสามารถอย่างรู้ได้ครบถ้วนต้องเป็นเคล็ดวิชาล้ำค่าสถานโลกาอย่างหนึ่งเป็นแน่ เขาเริ่มผสานรวมกับเคล็ดวิชาล้ำค่าของพญานกเวหา หมายประสานยานวิเศษแห่งพญานกทั้งสองเป็นหนึ่ง แม้ในระหว่างนี้จะลำบากยากเข็ญ แต่ใช่ว่าจะทำไม่ได้จันทราสีเงินแปรเปลี่ยนเป็นสีทองอ่อน กลายเป็นไข่อย่างแท้จริง พญานกสีเขียวด้านในทรงพลังมากยิ่งขึ้น สุดท้ายเขาประสานเคล็ดวิชาล้ำค่าทั้งสองชนิดได้อย่างสิ้นเชิง ไข่วิเศษแตกออกได้ทุกขณะ ปักษาปีศาจสีเขียวแต่กลับมีลวดลายสีทองอ่อนตัวหนึ่งกำลังหลับไหลอยู่ภายใน เจ้าตัวเล็กนั่งสมาธิอย่างรู้ลึกซึ้งเขาครอบครองเคล็ดวิชาแห่งพญานกได้รับอักขระซับซ้อนตัวหนึ่ง มีพลังอันทลายฟ้าขึ้นมาในชั่วพริบตา เขาอยากศึกษาต่อไปหลอมรวมทุกศาสตร์ให้เป็นหนึ่งเพื่อเข้าใจรอบด้านอย่างถ่องแท้ ทำให้เคล็ดวิชาพญาครุฑแข็งแกร่งมากขึ้นกลายเป็นวิชาวิเศษที่ทั้งโจมตีและป้องกัน อันแข็งแกร่งอย่างยิ่งยวดแต่ทว่าในตอนนี้เองคนจากศาลาปิดฟ้าก็เรียกหาหมายให้เขาออกจากการบำเพ็ญ เข้าร่วมเรื่องราวของการคืนชีพแก่เทพารักษ์ เพราะเพียงพริบตาเขาบำเพ็ญตนในหอเก็บคัมภีร์กว่า2 เดือนแล้ว ศาลาปิดฟ้าเตรียมวัตถุวิเศษทั้งหมดจนเสร็จสิ้น หมายคืนชีพให้แก่เครือน้ำเต้าที่ดำรงอยู่มาตั้งแต่บรรพกาล ระหว่างทางรกร้างไปทั่วบริเวณปราศจากหย่อมหญ้ากระทั่งเข้าใกล้เขตหวงห้ามจึงพบพลังชีวิตที่นั่นมีสวนทรุดโทรมแห่งหนึ่งพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์มากด้วยชีวิตชีวา นี่เป็นบ้านพักอาศัยเมื่อครั้งบรรพกาลลานบ้านมากมายถล่มทลายพืชพันธุ์ขึ้นพร้อมเพรียงกันต้นน้ำเต้าเจริญเติบโตอยู่กลางหลังสวนนั่นเอง กองหินเศษกระเบื้องซากปรักหักพังบอกเล่าความรกร้างของที่นี่ แต่สถานที่แห่งนี้แหละที่มีผู้ดำรงอยู่ที่น่ากลัวจนไม่อาจจินตนาการได้ต้นหนึ่งอาศัยอยู่ สวนหลังบ้านสว่างโชติช่วงประหนึ่งเปลวไฟอันท่วมท้นท้องฟ้ากำลังลุกโหมแผ่คลุมที่แห่งนั้นคลื่นน่ากลัวทำให้ผู้คนสั่นสะท้าน นั่นคือพลังปราณแห่งดวงอาทิตย์ถูกรวบรวมไว้ที่นี่ แสงสว่างสีทองสว่างสวราวกับอีกาทองตัวหนึ่งถือกำเนิดทำให้ที่นี่มีรัศมีแสงลอยกระเพื่อมเปลวไฟท่วมท้นท้องฟ้าเทพารักษ์ใกล้สิ้นชีพเสาะหาพลังปราณแห่งตะวันและจันทราทั้งกลางคืนและกลางวันเพื่อใช้รักษาสิ่งที่ตนต้องการให้คงอยู่ สามารถจินตนาการได้ว่ามันยิ่งใหญ่ปานใด กลุ่มคนมายังละแวกใกล้เคียงทลายม่านแสงสีทองเข้าใกล้เทพารักษ์มองเห็นรูปโฉมที่แท้จริงของมัน สิ่งที่มองเห็นที่นี่กับสิ่งที่มองเห็นจากที่ห่างไกลแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงต้นเถาวัลย์เป็นเช่นเดิมแห้งเหี่ยวทั้งต้นใบไม้มีสีเหลืองไม่มีแสงวิเศษกระพริบแม้แต่นิด ราวกับจะแห้งตายเสียแล้ว นี่ภาพน่ากลัวปรากฏขึ้นแต่ล้วนอยู่บริเวณรอบนอกเป็นยามหวู่พอดี แสงตะวันโปรยปรายเสมือนสายน้ำสีทองเป็นสายสายไหลมาบรรจบกัน สายน้ำสีทองเหล่านี้ล้วนซึมลงสู่ใต้ดินสาดทอลงบนใบไม้สีเหลือง และถูกมันดูดซึมแสงอาทิตย์จำนวนมหาศาลกลายเป็นส่วนเสริมที่มีประสิทธิภาพของต้นน้ำเต้า แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งใดได้ เช่นเดิม เถาวัลย์แห้งเหี่ยวใบไม้ร่วงโรยพร้อมตายทุกขณะ เมื่อมองจากที่ห่างไกลมันมีรัศมีแสงอันไม่สิ้นสุด เมื่อทลายม่านแสงเข้ามาแล้ว กลับพบว่ามันเหี่ยวเฉาแล้ว โรยราอย่างหาที่เปรียบมีได้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ชายชรากลุ่มหนึ่งเงียบงันทำการเคารพบูชาที่นี่ ศาลาปิดฟ้ารุ่งโรจน์ได้ เช่น ทุกวันนี้เป็นเพราะมีเถาวัลย์ต้นนี้ค้ำจุน มันปกปักรักษาตั้งแต่บรรพกาลจวบจนวันนี้ ไม่มีผู้ใดบังอาจล่วงเกิน คนทั้งหมดต่างอธิษฐานจากนั้นนำวัตถุวิเศษนานาชนิดออกมา ล้วนเป็นวัตถุดิบล้ำค่าที่สามารถยึดชีวิตพืชพันธุ์ได้ เช่นน้ำผู้วิเศษจำนวนมากยาผงที่บดกระดูกล้ำค่าโบราณและยาวิเศษรวมกันเป็นต้น ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าสำนักยังนำเนื้อแห้งชิ้นหนึ่งมา แม้มองดูดำทะมึนแต่กลับมีพลังวิเศษยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง เช่น สวงเบื้องหน้าเทพารักษ์ นั่นคืออะไร เจ้าตัวเล็กเอ่ยถามเสียงเบาด้วยความสงสัย เนื้อชิ้นหนึ่งของเทพเจ้า เถาเยียกล่าว เจ้าตัวเล็กหวาดผวาอย่างแท้จริง พูดไม่ออกเป็นเวลานาน มีแม้แต่เนื้อของเทพเจ้าภูมิหลังของศาลาปิดฟ้าต้องยิ่งใหญ่เพียงใดกัน จะเส้นสวงที่นี่เห็นได้ว่าพวกเขากระวนกระวาย ปรารถนาให้เทพารักษ์คืนชีพอีกครั้ง ขณะเดียวกันก็บ่งบอกถึงความน่ากลัวและแข็งแกร่งอย่างที่สุดของมัน ผู้อาวุโสอีกท่านหนึ่ง ถือหม้อโบราณใบหนึ่ง เทดินออกมาหนึ่งกอง มีแสงมันวาวสีน้ำเงินไหลเวียน ตำนานกล่าวว่าเป็นดินวิเศษสีน้ำเงิน ตกลงมาจากบริเวณรอบนอกมีพลังชีวิตอันแข็งแกร่งอย่างยิ่ง สายฟ้ากระพริบแปลบปราบชายชรามู่เหยียนที่เคยจับตัวลูกขนก็ปรากฏตัวแล้ว เขานำขวดเล็กออกมาด้านในมีของเหลวสีม่วงหนึ่งหยด ประหนึ่งสายฟ้าปล่อยกลิ่นอายน่ากลัว คนเหล่านี้ตะลึงงันไม่คิดว่าเขาจะสามารถหาของสิ่งนี้มาได้ ทุกครั้งที่เมฆดำก่อตัวข้าจะจับเทพเจ้าสายฟ้าทุกครา สุดท้ายสกัดออกมาเป็นพลังชีวิตที่หล่อเลี้ยงกลางความพินาศ ปลุกเสกร้อยรอบกลายเป็นของเหลววิเศษสีม่วงหนึ่งหยด นี่เป็นน้ำพลังสายฟ้าถูกยกย่องเป็นของเหลวล้ำค่าที่มีพลังวิเศษอันแข็งแกร่งยิ่งชนิดหนึ่ง ประมาณมูลค่าไม่ได้ยากจะพบเจออย่างแท้จริง แต่วันนี้เพื่อช่วยเหลือเทพารักษ์ผู้อาวุโสมู่เหยียนจึงนำออกมาเตรียมการเซ่นไหว้ สิ่งของชนิดนี้ไม่สามารถประมาณค่าได้แม้แต่นิด หนึ่งหยดนี้สามารถทำให้มู่เหยียนเปลี่ยนสภาพได้ ความสามารถก้าวหน้าไปอีกขั้น เพื่อให้ได้มาซึ่งของเหลวชนิดนี้ เขาต้องทุ่มเทอย่างมหาศาล เจ้าตัวเล็กปราศจากข้อกังขาเปิดถุงหยินหยางออกนำโคลนทรายสีถุงออกมา ถุงหนังสัตว์แต่ละถุงใหญ่มากบรรจุไว้เต็มเปี่ยมคนทั้งหมดต่างมองมาด้วยความคาดหวังสุดแสน ถุงหนังสัตว์ถูกผ่าออกเผยโคลนทรายด้านใน แสงสีทองซัดสาดทันใดม้วนกลืนที่นี่ประหนึ่งเกลียวคลื่นผู้คนต่างตะลึงงัน นี่เป็นดินทรายที่น้ำพุอมฤตหล่อเลี้ยงเป็นเวลาเนิ่นนาน แฝงด้วยความวิเศษและพลังชีวิตอันยิ่งใหญ่ สำหรับพืชพันธุ์แล้วมันเป็นถึงสมบัติล้ำค่าสามารถถือกำเนิดพลังชีวิตใหม่ได้ เร็วเข้ารีบทำการเซ่นสรวง มีคนตะโกน เจ้าสำนักแห่งศาลา ปิดฟ้า และผู้อาวุโสมู่เหยียนต่างลงมือ อักขระกะพริบวูบวาบมากมายหลายตัว แปลงดินวิเศษสีน้ำเงินเนื้อดำทะมึนน้ำพลังสายฟ้าให้เป็นกลุ่มแสงเจิดจ้า จากนั้นพวกเขาก็ฝังกลบดินโคลนสีทองไว้ใต้ดิน แทนที่ดินโคลนดั้งเดิมรินกลุ่มแสงเจิดจ้าลงไป เสียงโครมดังขึ้นเถาวัลย์แก่ทั้งต้นสั่นไหวเสมือนตกใจตื่นจากการหลับไหลลำต้นเหลืองส่องแสง กำจายกลิ่นอายลึกลับอย่างหนึ่ง ขณะเดียวกันน้ำเต้าเปลือกเขียวลูกหนึ่งกระจาย ไอหมอก โยกไหวแผ่วเบาบนต้นเถาวัลย์ส่งเสียงแห่งฟ้าดิน บนฟากฟ้าดวงอาทิตย์โชติช่วงแสงตะวันสาดทอบัดนี้ถูกช่วงชิงมาอย่างบ้าระห่ำสายน้ำสีทองเป็นสายสายไหลมาบรรจบกัน หลั่งรินลงภายในเทพารักษ์ต้นนี้ นี่ต้องยิ่งใหญ่ปานใดกัน เจ้าตัวเล็กตะลึงงัน เทพารักษ์กำลังฟื้นคืนชีพพัฒนาไปในทิศทางที่ดี โคลนทรายที่น้ำพุอมฤตหล่อเลี้ยงซึ่งนำกลับมาโดยเจ้าตัวเล็กมีฤทธิ์วิเศษ และแน่นอนว่าวัตถุวิเศษที่ศาลาปิดฟ้าตระเตรียมไว้ก็น่าตะลึงเช่นกัน ตูม แผ่นดินสั่นสะเทือนกลุ่มแสงสีทองกลางนภาระเบิดกลุ่มแล้วกลุ่มเล่า จากนั้นกลายเป็นลำแสงโปรยปรายลงบนใบหน้าสีเหลือล้วนถูกดูดซึม เทพารักษ์กำลังฟื้นคืน คลื่นชีวิตแข็งแกร่งยิ่งประหนึ่งมหาสมุทรกำลังกลืนกินฟ้าดินแผ่กระจายไปทั่วทุกสารทิศ ไม่มีสิ่งใดทัดเทียมได้ เจ้าตัวเล็กหวาดหวั่นนี่คือเทพเจ้าหรือ ปฐพีสั่นไหวอัครกระจายอย่างหนาแน่น เพียงชั่วพริบตาพลังชีวิตในศาลาปิดฟ้าประหนึ่งท้องทะเลเชื่อมต่อฟ้าดิน บนฟากฟ้าไม่เพียงพลังแห่งดวงอาทิตย์ที่กลายเป็นสายน้ำวิเศษสีทองถูกช่วงชิงเอามา แม้แต่จักรวาลในโลกภายนอกก็ตกลงมาด้วยความเร็วแสง ประหนึ่งน้ำตกแปลงร่างกลางวันแสกแสก จักรวาลส่องสว่างฟ้าคราม เหตุการณ์ประหลาดเหล่าปรากฏขึ้นแล้ว คิดว่ามันยึดเวลาสำเร็จแล้วน่าเสียดายนัก ไกลออกไปไม่รู้ว่ากี่หมื่นลี้แสงวิเศษส่องสะท้อนบดบังทั่วฟากฟ้า เงาน่ากลัวท่วมทัน ท้องฟ้าประหนึ่งเทพเจ้ามาเยือนโลกมนุษย์ ยืนตระหง่านกลางนภา นับตั้งแต่บรรพกาลกระทั่งบัดนี้ มีชีวิตยืนยาวเพียงนี้มันช่างสามารถยืนหยัด ไม่รู้ว่าจะสิ้นชีพแท้จริงได้เมื่อใด ปักษาร้ายน่ากลัวอย่างหาที่เปรียบมิได้ตัวหนึ่ง ไอดำขมุกขมัวมันยาวไม่รู้ตั้งกี่ลี้ ในตาดั่งจันทราศีเลือดสองดวง ส่องแสงบนฟากฟ้าใหญ่ดั่งทะเลสาบ ปากอันสามารถกลืนกินสิ่งมีชีวิตนับมาก เหลือคณานับยังถือว่าน้อยไป ข้าไม่เชื่อมันคงฝืนยืนหยัดรอเจ้าตายจากวันนี้ข้าจะมองดูให้ชัดแจ้ง อีกฟากหนึ่งไม่รู้ว่าไกลกี่หมื่นลี้ สิ่งมีชีวิตตนหนึ่งยืนตระหง่านบนภูเขาใหญ่ รัศมีแสงวิเศษมืดฟ้ามัวดินสะเทือนแผ่นดินกว้างใหญ่ สั่นไหวชนเผ่าและตระกูลใหญ่มากมายต่างสั่นเทา คารวะกราบไหว้มายังเขาเทพเจ้าในทิศทางนี้